สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวันกับดิฉันอัญชันทรงพุทธอันดับแรกไปดูข่าวที่โรงเรียนมัธยมประถมและอนุบาลทั่วไต้หวันจะเปิดเรียนในเดือนกันยายนนี้ กระทรวงศึกษาธิการไต้หวันประกาศแนวปฏิบัติเพื่อการป้องกันโรคซึ่งประกอบด้วยคุณครูต้องฉีดวัคซีนเข็มแรกครบ สิบสี่ วันมิฉะนั้นต้องแสดงใบรับรองผลตรวจ พี ซี อาร์ หรือ Rapid Test ที่เป็นลบ วิชาพละศึกษาและดนตรีหากไม่สามารถสวมหน้ากากอนามัยระหว่างเรียนให้ปรับเนื้อหาวิชา สถานการณ์โควิดในไต้หวันทุเลาลงแล้วกระทรวงศึกษาธิการประกาศให้โรงเรียนมัธยมประถมและอนุบาลเปิดเรียนกันยายนนี้พร้อมประกาศแนวปฏิบัติคุณครูต้องฉีดวัคซีนเข็มแรกครบ สิบสี่ วันมิฉะนั้นต้องแสดงใบรับรองผลตรวจ พี ซี อาร์ หรือ Rapid Test ที่เป็นลบ ครูและนักเรียนต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาและในห้องเรียนแม้มีการเปิดแอร์ก็ต้องเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศด้วยวิชาพละศึกษาและดนตรีหากไม่สามารถสวมหน้ากากระหว่างเรียนให้ปรับเนื้อหาการเรียนการสอน
这些吹奏类的这个乐器，在上音乐课的时候，如果在没有办法处理好的话，要建议暂缓。
กระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่าเตรียมทุ่มงบประมาณ สามร้อยสี่ ล้านเหรียญไต้หวันเพื่อจัดสรรให้โรงเรียนนำไปจัดซื้อแผ่นกั้นบนโต๊ะอาหารชุดตรวจโควิดด้วยตนเองหน้ากากอนามัยและแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ คุณผู้ชมคะไต้หวันพบการติดเชื้อหลังได้รับวัคซีนสองเข็มครบ สิบสี่ วันจำนวน เก้า รายซึ่งทั้งหมดเป็นผู้ที่ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาผู้เชี่ยวชาญไต้หวันวิเคราะห์ว่าข้อมูลการศึกษาวิจัยของอิสราเอลระบุว่าหลังรับวัคซีนไฟเซอร์ครบสองเข็มเป็นเวลา หนึ่งร้อยสี่สิบหก วันประสิทธิภาพการคุ้มกันลดลงอย่างชัดเจนมาก พบคลัสเตอร์การไฟฟ้าไต้หวันภายในเวลาหนึ่งเดือนมีพนักงานสามคนติดเชื้อในจำนวนนี้หนึ่งรายเป็นหญิงมีครรภ์ได้รับวัคซีนโมเดอร์นาครบสองเข็มสันนิษฐานว่าอาจเป็นการติดเชื้อหลังฉีดวัคซีนครบโดสเป็นเวลาสิบสี่วันรายแรกในไต้หวันแต่ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคปฏิเสธ
八月十三号，这个打了莫德纳疫苗第二剂哦，所以呃，等于是说他是八月十四号发病，所以并非属于我们所谓的完整接种的一个个案哦，那也不算是，应该也不算是我们突破性的一个感染。
ปัจจุบันไต้หวันพบการติดเชื้อหลังฉีดวัคซีน เก้า ราย ซึ่งล้วนฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาครบ สอง เข็มเกิน สิบสี่ วัน จากการที่โควิดสายพันธุ์เดลต้ากำลังระบาดทั่วโลก และยังทยอยพบการติดเชื้อหลังฉีดวัคซีนครบ สอง เข็ม ผู้เชี่ยวชาญสาธารณสุขไต้หวันวิเคราะห์ข้อมูลการวิจัยล่าสุดของอิสราเอลระบุว่าหลังฉีดวัคซีนไฟเซอร์ครบ สอง เข็มเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบหก วัน ประสิทธิภาพการคุ้มกันลดลงอย่างชัดเจนมาก การชุมนุมประท้วงรัฐบาลตามท้องถนนในกรุงเทพมหานครยังดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง สัปดาห์นี้มีการชุมนุมติดต่อกัน สาม วันแล้ว เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมกลุ่มผู้ชุมนุมขว้างปาถุงสีชมพูใส่ป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เนื่องจากโกรธแค้นที่มีเยาวชนชายวัย สิบห้า ปีผู้หนึ่งถูกยิงที่ศีรษะระหว่างร่วมการชุมนุม แต่ตำรวจปฏิเสธว่าไม่ได้มีการใช้กระสุนจริง แม้ตำรวจจะฉีดน้ำใส่ฝูงชนไม่ขาดระยะก็ไม่สามารถสกัดผู้ชุมนุมเอาไว้ได้ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมากลุ่มผู้ชุมนุมขว้างปาถุงสีชมพูใส่ป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพราะโกรธแค้นที่วันก่อนมีเยาวชนร่วมการชุมนุมรายหนึ่งถูกยิง การชุมนุมตามท้องถนนในกรุงเทพยังเป็นไปอย่างต่อเนื่อง เมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบหก สิงหาคมมีการชุมนุมที่บริเวณหน้าบ้านพักนายกรัฐมนตรี ระหว่างตำรวจสลายการชุมนุม มีเยาวชนชายวัย สิบห้า ปีผู้หนึ่งถูกยิงที่ศีรษะ ขณะนี้อาการยังไม่พ้นขีดอันตราย แพทย์พบกระสุนปืนฝังอยู่บริเวณก้านสมอง แต่ตำรวจปฏิเสธว่าไม่ได้ใช้กระสุนจริง ผู้ชุมนุมประณามว่าตำรวจใช้ความรุนแรง ประชาชนไม่พอใจการบริหารงานของรัฐบาล ประกอบกับการปฏิรูปเป็นไปอย่างล่าช้า และการระบาดรุนแรงขึ้น ยอดผู้เสียชีวิตรายวันมีมากกว่า สามร้อย คน ขณะที่ยอดผู้ป่วยสะสมใกล้ทะลุ หนึ่ง ล้านคน ระบบสาธารณสุขรองรับไม่ไหว วัคซีนขาดแคลนส่งผลให้การชุมนุมตามท้องถนนเป็นไปอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ทางการไทยเปิดเผยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าได้สั่งซื้อวัคซีนซิโนแวคเพิ่ม สิบสอง ล้านโดส เพื่อนำมาใช้ฉีดไขว้กับวัคซีนแอสตราเซเนกาโดยปัจจุบันไทยมีอัตราการฉีดวัคซีนครอบคลุมประมาณ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากร พบกับ PTS โฟกัสไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ